ครับ
ไอ้ไดมอนเฮดมาทำไมวะ ไดมอนเฮดมาทำไมอ่ะ
มาหาคนชื่อเฟกอะครับเขาอยู่ปะครับ
คนชื่อเฟก มีมีอะไรครับอันนี้คือจะหาเองหรือว่าต้องให้ยังไง
รับรับไปเลยนะตัวตัวแทนรับเหรียญเนาะเหรียญซี
สภา
เขาเขา
สามเหรียญ
น่ะมาเขาน่าจะอยู่ปะได้อยู่ในนี้ปะเฟกอะครับ
อ้าวเฟกเชิญมาเฟกเชิญมาเล่าเลยครับเล่าเลย
เอาเลยครับ
เมื่อกี้โทรมาโทรมามีมีอะไรไหม
เขือไม่ได้เขือกลัวอะไร
โทรโทรผิดเบอร์ครับ
โทรหลายรอบเนาะ
ไม่ผมโทรไปขอโทษเนี่ยครับบอกว่าโทรผิดเบอร์
ไม่ตอนที่โทรมาหลายรอบเนาะแล้วก็ เหมือนโทรมาให้รู้เหรอว่าว่าอยู่อยู่ SMD แล้วหรอหรือยังไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ ผมโทรผิดเบอร์จริงๆครับ
แล้วเราเคยทำอะไรกับ พวกพี่ไว้หรอ
เคยเคยอะไรเหรอครับพี่
เคยทำอะไรกับพวกพี่ไว้ไหมครับ
อ้าวเดี๋ยวผมอธิบายเองเรื่องนี้ผมพอเกตโทรมาผมก็ปรึกษาน้องพาไปก็รวมครึ่งชั่วโมงกัน ก็ไอ้ story ตอนเป็นโจรที่เป็นประชาชน มันไม่ตามไปที่แก๊งนะ แต่ เราสามารถบอกแก๊งได้ว่า คนนี้เคยเคยกระทำกูไว้กูจำชื่อได้ ถ้ามึงรับเรามีปัญหากัน เราสามารถทำแบบนั้นได้ ตอนนั้นต้องถามเกตว่าเคยเตือนเสียไม่ได้ไปแล้วหรือยังว่าอย่ารับคนนี้
เคยแล้วครับ
เสียไม่ได้มีใครได้รับเตือนตรงนี้หรือยังครับ
ไม่เคยมึงพูดไปดิ
บอกคนไหนครับพี่
ไหนใครบอกไม่เคยครับ เสียง
เฮ้ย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 ไม่เคยเลยมึง
แหลมเลยนะมึง
แหลมเลยมึงเสียงมึง
ใจเย็นครับน้อง
คนไหนครับพี่เกต
อ่ามีมีคนไหนละเตือนเคสเตือนเตือนคนไหน
เอาเอาเอาคนที่พูดมาเมื่อกี้ก็ได้ครับ เมื่อกี้คนที่เสียงใครพูดอ่ะ เมื่อกี้เสียง เสียงเมื่อกี้นะ
คุยเดี๋ยว
ไม่เป็นไรเขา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 บอกแหละว่าเขาน่าจะพูดเพื่อเขาแหละว่าไม่เคยมึงก็พูดไปดิว่าใครเคยอะไร
ก็เขาน่าจะอยู่ในเหตุการณ์เหรอครับนั้นขอคุยกับเขาแทนได้ไหมครับ
อ่ะเดี๋ยวเชิญหน่อยไอไอเรื่องไอเรื่องโจรของเฟก
ไม่ไม่ใช่ครับผมไม่ได้พูดครับพี่ต้าผมเปิด whisper พูดกับ
ไม่เมื่อกี้เนี่ยครับเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ใช่เสียงผมไม่ใช่เสียงผม
อ่ะไม่เป็นไรเอาเรื่องของเฟกอะก็คือตอนเป็นโจรมันเรื่องมันไม่ตามไปที่แก๊งอยู่แล้ว แต่ เขามีโอกาสเช่น สมมุติพี่ไปโดนหลุยปล้นตอนหลุยเป็นประชาชน แน่นอนพอหลุยไปเข้าแก๊งเรื่องไม่ตามไปแก๊งหรอกเพราะมันเป็น story โจรมันจบไปแล้ว แต่พี่สาวพี่ก็อยากที่จะไปบอกเสียไม่ได้ว่าเฮ้ยไอ้หลุยมันทำกับกูแบบนี้ ถ้ามึงรับมันมึงกูมีปัญหากันนะมันมันทำได้มันทำได้ นี่ก็เลยถามว่าทางไดมอนเฮดมีการเตือนไปแล้วหรือเปล่าล่ะที่เฟกเคยไปปล้นเขาหรือไปทำให้เขาไม่ถูกใจ ซึ่งไดมอนเฮดเขาบอกว่าเตือนไปแล้ว ทีนี้ก็เลยอยากรู้ว่าตรงเนี้ยเสียไม่ได้ตรงเนี้ยมีมีใคร หรือว่าเก็ตได้เตือนกับใครไหมอะไรเงี้ย เราพอจะชี้ตัวได้ไหมว่าได้รับเตือนไปแล้ว
เตือนคนในแก๊งแล้วก็เตือนเฟกด้วยครับแล้วเมื่อกี้นะเมื่อกี้ใครที่บอกว่ายังไม่เตือนนะ ชื่ออะไรครับ เขาน่าจะอยู่ปะเขาน่าจะอยู่ในเหตุการณ์นี่
มีคนอยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้นผมขอหน่อยว่าว่า
เมื่อกี้ไงเสียง
ที่ไดมอนเฮดได้เตือนไปแล้วอ่ะ
ต้องต้องถามพี่เกตครับพี่ตาว่า
ไม่ เสียงเมื่อกี้เนี้ยเสียงเมื่อกี้นะ
ว่าเขาเคยพูดกับใครไว้ครับพี่
คนไหนครับพี่
เพราะว่าเพื่อนในแก๊งที่อยู่กันตรงนี้ยืนยันว่าไม่ไม่เคยมีใครได้พูดกับพี่เกตครับ
น่าจะไม่เข้าใจกับสิ่งที่พูดอยู่เนาะ ก็เมื่อกี้มันมีเสียงพูดมามึงก็พูดไปดีว่าเตือนแล้วอ่ะใคร
คุยกับเพื่อนครับพี่แต่ว่า
ไม่ไม่เขามันมันบอกว่า มันบอกว่าไม่ได้ไม่ได้เตือนมึงก็พูดไปดีพี่ไดีนวงไหม
ใช่
ใครพูดเหรอครับ
มันเสียงมันจำไม่ได้ว่ะเสียงมันลั่นๆหน่อย
ก็อยู่
ไม่รู้ไม่ไม่รู้จักเขาอ่ะ
ก็คือไม่มีไม่ยอมรับไม่ไม่ไม่ยอมรับว่าตัวเองพูดหรอหรือไง
นิ่งอยู่พี่นิ่งอยู่นิ่งอยู่
เอางี้เสียไม่ได้
ครับพี่ตา
มีใครได้รับเตือนหรือยังจากเรื่องคนชื่อเฟกว่าอย่าไปรับ
คืองี้ไอคนที่พูดออกมาเมื่อกี้พี่ตาต้องถามเขาว่าเขาเขารู้ไม่ใช่หรอเขาพูดออกมา น่ะก็มีอยู่นะครับแค่นี้ยังไม่ยอมรับเลย
อ่าพี่ตาขอขอพูดหน่อยนะครับพี่คือถ้าผมรู้ว่าพี่เกตไม่ไม่อยากให้คนนี้ผมก็ไม่เอาเข้าแล้วเพราะผมไม่อยากมีปัญหาพี่เกตอยู่แล้วครับ
ก็ก็เองเพิ่งมาไม่ใช่หรอ
อะไรนะครับพี่
เองเพิ่งเข้ามาไงเองจะรู้อะไรอ่ะยังไงอ่ะ แล้วตอนที่เฟกมามาปล้นพี่พี่ก็บอกเองไม่ใช่หรอถ้าเองเข้าเฟกไม่ได้อีกพี่จะตี พี่ก็บอกแล้วนะ
อ่ะตรงนี้ ไอ้เฟกได้แจ้งทางเสียไม่ได้หรือเปล่าว่าถ้ารับแล้วจะรับผมแล้วจะมีปัญหาแล้วพี่
ไอเฟกพี่เกตเคยบอกมึงปะ
ไม่ไม่ไม่เคยไม่เคยไม่เคย
ได้ มั่นใจนะ
เอางี้เอาเอาเอาตรงนี้ดีกว่าไอ้หลุยจะเอาเฟกออกแก๊งหรือเปล่า
ใช่ใช่ครับพี่เอาพ่อเขา
แล้วเกต จะจะพูดอะไรตรงนี้ไหมเรื่องเฟกกับหลุย
จะ
ได้ครับพี่เกต
อะไรตรงนี้ไหมคือยังไงครับ
ถ้าเขาเอาถ้าเดี๋ยวเขาจะเอาเฟกออกเนี่ยถ้าสมมติว่า
ไม่ก็เข้าใจพี่ต้าพี่ต้าป่าฟังผมนะคือเขาอยู่ในแก๊งไม่ทำอะไรพอเขาออกมา แล้วเขามาปล้นพวกผมแล้วเขากลับเข้าแก๊งเหมือนเดิมเงี้ย
ตอนนี้เกตควรจะพูดเลยว่าถ้ามึงรับอีก
ไม่ก็ผมพูดไปแล้วครับ
กี่ใบ
ผมพูด
เนี่ยแต่ตรงนี้เอาเอาหน้าหน้าสภาตรงนี้เลยเนี่ยตรงนี้เลยเนี่ยรับรู้กันหมดเลย
คือเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วไงพี่ต้าผมมาแจ้งเขาไปแล้วผมผมจะพี่ต้าจะให้ผมพูดกับเขาครั้งที่สองเหรอ ครั้งแรกเนี่ยเขาก็โกหกผมแล้วเนี่ย ผมบอกเขาแล้วว่า ถ้าเข้ามีปัญหา พี่ต้าเชื่อเหรอว่าคนอย่างไอเฟกอะมันไปปล้นผมจะไม่บอกมันว่าถ้ามึงเข้าเข้ากูจะตีมอะผมจะไม่พูดเหรอ หรือจะให้
เราก็ไม่มีข้อพิสูจน์ไง
อ่ะผมมีผมก็มีมีมี
คือฝ่ายหนึ่งบอกว่าพูดอีกฝ่ายหนึ่งบอกบอกไม่ได้พูดเงี้ยมันก็มันก็ไปต่อไปต่อยังไงอ่ะ
ก็เขาปล้นผมจริงอ่ะพี่ตาแล้วแล้วเอาตรงไหนมาที่จะไม่เป็นจริงได้ไงที่ผมจะไม่บอก
เข้าใจผมเข้าใจแต่ว่าตอนนี้เราใช้คำพูดมาเป็น ความชัดเจนไม่ได้ไง ซึ่งแน่นอนฝ่ายหนึ่งบอกว่า หนึ่งแต่อีกฝ่ายหนึ่งบอกศูนย์ แล้วเราจะตัดสินที่ตรงไหนล่ะ ตรงนี้ผมถึงบอกไงว่าเราอยากจะพูดตรงนี้ต่อหน้าสภาเลยไหมเกี่ยวกับเรื่องคนนี้ ถูกไหมเนี่ยคนที่ได้ยินอยู่เยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยเราเราพี่เลยบอกว่าเกตจะพูดอะไรไหมเราควรพูดนะถ้าเราต้องการแบบนั้นจริงๆอะไรเงี้ย
เมื่อกี้เนี้ยผมก็อยากพูดแต่ว่าผมก็อยากรู้เหมือนกันไงว่าเมื่อกี้เนี้ยที่ผมถามเขาว่าใครเป็นคนพูดออกมาเสียงแหลมอะพูดออกมาว่าเขาเขาไม่ได้บอกอะผมอยากรู้ตัวไอ้ตัวนั้นอะใครเหรอ
ตรงนี้ผมอยากให้เกตไปสืบเองอะคือ
เนี่ยผมถามเนี่ยผมถามข้างหน้าไงพี่ต้าคือถ้าเขาไม่มีอะไรกับผมจริงๆเขาก็ต้องคุยกับผมตรงนี้ใช่ไหมแล้วเขาจะเงียบทำไมครับ
อ่ะเสียเสียไม่ได้คนเมื่อกี้ที่พูดว่าเออไม่ได้เตือนก็พูดไปดีเนี่ยเป็นเสียงใครเดินออก
ใครนะเมื่อกี้ใครนะ
อ่าผมผมพูดต่อน้องครับ
อ่าเคนจิเป็นคนพูด
ที่ลีโอไอพี่เคนพูดต่อลีโอครับพี่ลีโอปรับ whisper แต่ว่าพี่เคนมันลืมปรับวงใหม่ครับ
อ่า
พี่เคนมันไม่รู้เรื่องมันพูดตาม
แล้วทำไมต้องให้ให้มานั่งถามแบบห้าหกรอบอะครับทำไมถึงไม่พูดตั้งแต่แรกอะ
น่าจะ
เมื่อกี้พี่ผมไม่อยู่
ผมเพิ่งมาครับเพิ่งมา
อ่าผมขอผมผมขอย้อนนิดนึง
โหน้าโอบกอดอีกแล้วอ๋อเอานะสอมาถามสิสภาชุดเก่าก็มีนะจะโอบกอดจัดเลยรำไม่ตรงจัดเลย
เกิดอะไรขึ้นเรา โทรเบอร์ นะครับ
เออโทรโทรผิดเบอร์ครับตอนแรกจะโทรหา
ไม่โทรสายเดียวด้วยนะ
เออผมโทรไปขอโทษครับพี่เกต
ไม่ไม่ครับไม่ครับไม่
ก็ได้ยินใช่ไหม
อ่าฟังนะคือเองโทรมาหาพี่หนึ่งสองสามสี่ทั้งหมดห้าสาย
ผมผมโทรรอบแรกพี่เกตรับ
ไม่รับครับรอบแรกไม่ได้รับแล้วรอบสองรับวางสายรอบสามรับวางพูดเสร็จแล้วก็วางแล้วมีรอบสุดท้ายรอบที่ห้าโทรมาบอกขอโทษ
ไม่ผมขอโทษตั้งแต่รอบสองแล้วนะครับพี่เกต
ไม่ไม่มี
ตอนแรกตอนแรกพี่เกตไม่ได้พูดใช่ไหมรับแต่ไม่ได้พูดใช่ไหมครับ
พูดครับ
ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นใครผมนึกว่าเพื่อนผมเพราะผมโทรผิดเบอร์ไง
จะโทรไปไหนล่ะครับ
จะโทรไปสองสองครับโทรผิด
อ๋อโทรไปไซย่า
เบอร์ผิดเพราะเพราะผมผมเพิ่งกลับมาเข้าแก๊งครับไม่ได้เข้ามานาน
เบอร์สองสองกับเบอร์สี่สี่คนละเบอร์เลยเนาะแล้วก็รู้ใช่ไหมว่าโดนตามตัวอยู่ไม่ใช่เหรอ
โดนตามตัวอะไรครับพี่เกต
เอ้าไม่ไม่รู้จริงๆเหรอก็เองมาปล้นพวกพี่ไม่ใช่เหรอ
เออพี่ตาพี่ตาขอแทนนะพี่ว่ามันก็อาจจะแบบเข้าใจผิดอะครับพี่เพราะว่าเบอร์มันก็สองสองเหมือนกันอะแบบสี่สี่กับสองสองมันก็คล้ายกันแล้วมันเพิ่งกลับมาเล่นหรอครับพี่
แน่ใจเหรอมันคล้ายกันนะสองสองกับสี่สี่อะ
หมายถึงว่ามันในนี่ไงพี่มันเลขสองตัวเหมือนกัน
ไออันนี้คือรีเฟกเหรอ
ไฮเฟกครับพี่ไฮเฟก
อ๋อไฮเฟก
พี่เกดไม่สบายใจเรื่องเฟกบอกผมได้เลยนะครับพี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจบนี้ผมก็มันออกแล้ว
พี่บอกกับพี่บอกกับมันไปแล้วว่าถ้าถ้าถ้าเข้าอีกพี่อ่ะก็คือมีปัญหากับพี่แต่สุดท้ายมันก็เลือกที่จะเข้าทางที่ไม่ได้บอกปัญหาตรงนี้กับพวกเองแล้วคือยังไงเหรอ
ผมว่ามันต้องถามเจ้าตัวไอเฟกอะว่ามันมันจะเคยได้รับอันนี้กับเปล่าไอเฟกมันเคยได้รับเรื่องนี้กับพี่เกตปะ
ไม่ไม่ไม่เคยไม่เคยไม่เคยได้ยิน ถ้าได้ยินกูก็บอกอยู่แล้วเพราะกูไม่อยากให้แก๊งมีปัญหา
นั่นนั่นถือว่า ถือว่ากูโกหกแล้วกันถ้างั้นอ่ะ อืมกูโกหกเองถ้างั้นอ่ะ
เออไม่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะพี่ขอ ชั่งใจหน่อยคือ ไอไอไอน้องเฟกนี่คือมันไปปล้นไดมอนด์เฮดมาเหรอแก
ใช่ครับปล้นกับ เหมือนกับออกไปปล้นกับพวกพวกเขาอะครับ มาปล้นพวกผม
ไอเฟกอันเนี้ยคือพี่กำลังที่พี่คิดนะไอไอเรื่องเรื่องพวกนี้เลยเองลืมไปได้เลยรวมถึงเสียไม่ได้ไดมอนด์เฮดด้วยเออพี่มันสุดท้ายเสียไปเถียนมาแม่งไร้สาระพี่
ไม่เอาข้าม
เฉยๆที่พี่กำลังคิดข้ามไปอีกคือ มันเกิดอะไรขึ้นอะเฟกที่เราออกแก๊งไปปล้นเขาแล้วเราก็กลับมาเล่น แล้วเราก็ออกแก๊งไปปล้นเขาแล้วเราก็กลับมาเล่น แล้วเราก็ออกแก๊งไปปล้นเขาแล้วกลับมาเล่นอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ไม่ใช่ครับพี่ต้าคือคือน้องออกแก๊งไปเป็นปีแล้วครับพี่แล้วแบบเป็นเป็นแบบเกินครึ่งปีถึงจะไปไปแบบ
แต่ตอนนั้นแต่ตอนนั้นเอฟเฟกต์มันก็โดน
ไม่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 ฟังนะ ก็คือมันออกมาไม่ถึงไม่กี่วันมันก็ออกมาปล้นเลยครับ
ไม่มีข้าวเอ๊ะมีใครมีข้าวให้เฟกปะ แต่ตอนนั้นเอฟเฟกต์มันมันโดน
ไอเฟกพี่ไอไอไอลีโอฟังพี่ซ้อมพี่เป็นพี่เป็นดัมเบลพี่ก็หมั่นไส้อยู่นะไอ้ที่พอมึงมึงก็ออกมาแล้วมึงก็มึงก็ไล่ปล้นกูอะไรเงี้ยดูดูการกระทำ
มันมันมันออกไปปล้นครั้งหนึ่งพี่แล้วมันโดนใบตอนนั้น
โดนใบ
ใช่ครับใช่แล้วมันจบไปแล้วครับ
ไม่
นานมาก
ไม่ไม่ครับอันนั้นคือโดนเรื่องตัวเขาเองเปล่าเพราะเขาเข้าตู้แล้วเขาก็เขาก็ออกเองเปล่ามันไม่เกี่ยวกับ
แต่แต่มันมัน
มันไม่ได้จบนะ
ไปปล้นแค่ครั้งเดียวครับพี่ตา
แล้วแล้วมันจบนี่คือมัน
ใช่
ไม่ไม่แล้วแล้วฟังไหนว่ามันจบ
ออกแล้วก็ปล้นปล้น
อันนี้คือใครบอกจบเหรอลีโอ
อันนี้ผมขอถามพี่ต้า
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับผมหมายถึงตอนนั้นมันโดนโดนใบ
เลิกแถเถอะพี่พี่ผมว่าเลิกแถ
ก็เมื่อกี้เองบอกว่าปล้นไปแล้วน้องมันโดนใบคือมันจบไปแล้ว
เหมือนว่าน้องน้องเคยปล้นไปแล้วไอเฟกมันเคยโดน อุ้มเอ๋อแล้วครับพี่แล้วแบบนี้มันมันจะเป็นเรื่องไปตลอดไหมครับหรือว่ามันจะจบที่ที่เราเอ๋อ
มันมันถามว่าเป็นเป็นเรื่องไหมจริง ๆ มันก็มันก็ มันก็มีระยะเวลาของมันรู้สึกใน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 การเล่นมันมีเขียนอยู่ด้วยนะระยะเวลาเท่าประมาณไหนอะไรเงี้ย
น่าจะประมาณปีหนึ่งแล้วครับพี่
เข้าใจเข้าใจอ่า ก็ก็เลยตรงนี้พี่ถึงบอกว่าพี่ก็เลยตัดไงพี่ก็เลยตัดพี่เลยตัด
แต่แต่น้องไม่เคยกลับเข้าแก๊งมาอีกเลยครับพี่
คร่าวๆส่วนใหญ่ระยะเวลาจะอยู่ประมาณไหนนะไอไอยูยู
ผมจะบอกให้นะที่เขาไม่ขับเข้าแก๊งหรือแลผมก็เคยเตือนกับเขาไปแล้วทำไมจะไม่เคยเตือน ก็นี่ไงโผล่ทีก็มาอยู่นี่ไง
แต่ว่าเฟกมันบอกว่าพี่ไม่เคยบอกมัน
เออก็ก็มาบอกว่าพี่โกหกนี่ไง
เออช่างมันช่างมันพูดไปต่อความยาวต่อความยืดก็เป็นประมาณนั้นจริงๆระยะเวลามันอยู่ประมาณไหนวะยูยูดูมาเมื่อกี้รี่รี่ต่างๆส่วนใหญ่อยู่ประมาณไหนกี่เดือนนะ
ไม่ไม่ไม่ถึงปีอยู่แล้วครับ
ไม่ได้ยินวงใหม่ป่ะอยู่ มึงโดนมีดใบไปเนี่ย ชิโบชิเบะเหี้ยอะไร
พี่พี่สบามาดี
หนึ่งเดือนหนึ่งเดือนอ้าว
สามสิบวันค่ะพี่ตา
อ่าสามสิบวันโดยประมาณ ซึ่งแน่นอนเรื่องมันจบอยู่แล้วตอนนี้แค่แค่พี่ที่ที่ที่พี่พยายามหรือไอ้เรื่องพวกนี้ถึงบอกว่า พี่พี่พี่ตัดทิ้งไปหมดแล้ว พี่เลยอยากรู้ว่าการกระทำเรามันเป็น feel ไหน เอ่อไอโอเคเข้าใจ ตอนนั้นอาจจะมีอะไรกันก็แล้วแต่ ก็เลยอาจจะเห็นดัมเบิลเฮดก็ก็คงก็คงจะเอาหรืออะไรก็แล้วแต่มันมันก็เป็นเรื่องณเวลานั้น แต่ตอนเนี้ย มันก็อาจจะมีเอฟเฟกต์ตามมาอยู่แล้ว แต่ถ้าถามพี่มันก็ซื้อเรื่องไม่ได้หรอก แต่ถ้าเขาไม่ชอบเฟกไม่แปลกไม่แปลกพี่บอกเลยไม่แปลก เพราะถ้าเกิดขึ้นกับ เราเองหรือเฟกเองหรือ SMD เองก็คงจะไม่ชอบใจที่ เหมือนกันที่โดนแบบนี้เหมือนกัน แล้วก็คำพูดตรงก็เหมือนไม่สามารถทำอะไรตอบโต้ได้เลยอะ หรือแม้กระทั่งจะตีอย่างเงี้ยยังทำไม่ได้เลย ซึ่งแน่นอนเขายืนกำกำหมัดอยู่แล้ว ทีนี้ก็เลยอยากจะรู้แล้วแล้วแล้วเฟกจะเป็นไงต่อก็คือออกแล้วก็ ก็ไม่แล้วก็ไม่ได้เล่นหรือยังไง หรือว่าจะกลับเข้ามาก็ไม่ได้แล้วแต่มันเฮก็จ้องแล้วอย่างนี้ทำไง
อะไรอะไรนะครับ ก็ก็ผมผมก็จะออกไปก็ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้ว จะเป็นประชาชนปกติอะ
พี่ต้าครับพี่ถ้าสมมติ
ครับ
พี่เกตไม่อยากให้เฟกเข้าอะไรคุยกับผมได้นะครับพี่เดี๋ยว จะได้มันจะเข้าใจตรงเนี้ย
อ่าเข้าใจแล้วแล้วตัวมันอ่ะแล้วตัวมันจะทำไงนี่มันก็ไปแก๊งไหนอะไรไม่ได้เลยยังไง
เอา ง่ายๆ เขาก็พยายามหาอีกเรื่องมาโอบกอดอยู่ดี เขาก็หาข้อช่วย
ที่ผมทำไว้ครับ ก็ต้องรับผิดชอบ
อ้าวแล้วพี่สรุปตรงนี้ให้ดีกว่า พี่ พี่พี่เดี๋ยว พี่แบกหน้าเอง มันจริง ๆ มันจะมันก็เรื่องมันมันซื้อไม่ได้อยู่แล้ว เองจะอยู่ SMD ต่อก็ได้ หรือเองจะออกไปเข้าแก๊งไหนก็ได้ มันไม่มีเรื่องอยู่แล้ว แต่แน่นอน ไม่ถูกใจอ่ะ ไม่ถูกใจเขาอยู่แล้วล่ะ ไม่ว่าเองจะอยู่พื้นที่ไหนบนบนที่แห่งนี้ก็ไม่ถูกใจเขาอยู่แล้ว ตรงนี้เอฟเฟกก็รู้ดีถูกไหม
อ่าใช่ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นก็ก็ตรงนี้ก็ตามตามนี้แล้วกันพี่ก็เข้าเข้าใจแหละ แต่เองก็ต้องรับสภาพเรื่องความที่เขาไม่ถูกใจแล้วเองไปไหนก็อาจจะต้องโดนตาม เขาเรียกว่าอะไรเล้าตามเล้าตามเช็ดอยู่ตลอดอยู่แล้ว มันเป็นปกติจนกว่า เองจะเคลียร์กับเขาได้ หรือเองจะรับผิดชอบความรู้สึกเขาได้ ในกรณีนี้ถ้าเองหาทางออกไม่ได้ เองก็ต้องเป็นแบบนี้ไป พี่ก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้จริง ๆ แต่ถ้าถามพี่ในมุมที่ว่าเขาจะไปตีด้วยเหตุผล
สภาหรือแม่ไก่
แบบนั้นแบบนี้ได้ไหมอะเรื่องมันนานไปแล้วมันไม่ได้แล้วล่ะ
ในหิน ดูแลดีกว่าเด็กเอ็นอีกนะทุกคนพิมพ์พร้อมกันสวย
มันเป็นปีแล้ว ตรงนี้ก็ สบายใจเล่นได้ แต่อย่างที่บอกคือสิ่งที่ยังไม่สบายใจคือ ฝั่งตรงข้าม เขาไม่ได้โอเคกับเราเลย แล้วเราจะมีทางออกอะไรยังไง หรือจะยังไงลองไปหาวิธีหรือไปลองไปคำนวณดูว่าจะเล่นยังไงอะไรยังไง ให้เพื่อนช่วยยังไง ให้เสียไม่ได้ช่วยได้ไหมหรือว่ามีอะไรประมาณไหนไหมหรือว่าต้องไปคุยกับพี่เกตเขายังไงพี่ว่า อย่างน้อยๆเขาเป็นผู้ใหญ่ เองน่าจะ หาทางออกได้เว้ย แต่ถ้าเองหาทางออกไม่ได้พี่บอกแล้วเรื่องนี้มันตีไม่ได้อยู่แล้วมันนานมากแล้ว
พี่ต้าผมถามหน่อยที่พี่ต้าบอกว่าเรื่องเกินเดือนนี่คือหมายถึงเรื่องอะไรครับ หมายถึงยังไงครับ
ส่วนใหญ่มันเกินสามสิบวันมันมันก็ซื้อกันไม่ได้แล้วอ่ะ
มัน หึใช่เหรอพี่ อันนี้
ใช่ใช่อันนี้มันเป็น
อันนี้มันคือกฎอันไหนครับ อันนี้ผมผมอยากรู้เพราะว่าเกินสามสิบวันไม่สามารถซื้อได้นี่คือหมายถึงหมายถึง
กฎอันไหนวะก๊อปแก๊ป
อันนั้นคือหมายถึงแก๊งกับแก๊งหรือเปล่าครับ
เออใช่ใช่นะ
ถูกต้องไหมอ่า
ใช่นะ
แล้ว
อ่า
แล้วทางทางเขาอ่ะมาเป็นประชาชนเขาปล้นผม แต่ผมอ่ะเตือนเขาไปแล้ว ว่าเออถ้าเข้าแก๊งคือมีปัญหา แต่ลำพังตัวเขาอ่ะ ไม่ได้เลือกที่จะมาคุยกับผมและหายหน้า
ก็นี่ไงพี่ถึงบอกว่าเปิดเปิดทางออกให้น้องอยู่นี่ไง
คือเขาจะหา
ว่าจะยัง
เขาจะหายไปแบบห้าเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนอย่างนั้นอ่ะ
ไง
คือเขาไม่ได้เข้ามาหรือเข้ามาคุยกับผมนะ คือเขาก็โผล่มา ถ้าเทียบเวลาจากตรงนู้นกับตรงนี้ผมก็เพิ่งเจอเขาครั้งครั้งเนี้ยครั้งที่สอง
เข้าใจเข้าใจก็ถึงบอกไงว่า จริงๆแล้วถ้าถ้าเราเป็นผู้ใหญ่เราก็น้องมันเป็นเด็กอ่ะน้องมันก็ต้องรู้เองอ่ะว่าจะทำยังไง พี่ถึงบอกว่าในเรื่องของมุมของเกตอ่ะมันแน่นอนแผลในใจมันไม่มีกำหนดเวลาอยู่แล้ว
เข้าใจ
เขาควรเขาควรจะหาทางออกด้วยตัวเขาเอง
พี่ คือมันเป็นเด็กถูกต้องพี่ แต่สิ่งที่ที่ทำมันมันเหมือนกวนถ้าในมุมมองผมนะ ก็คือมันกวนกวนตีนพวกผมอะ
เข้าใจเข้าใจ
ก็คืออยู่แก๊งอาจจะปล้นไม่ได้ แต่ออกแก๊งก็คือปล้นได้ก็คือมาปล้นพวกผม แล้วมันแล้วแล้วมันไม่ปล้นแค่ครั้งเดียวนะ มันแก๊งผมโดนปล้นหลายครั้ง แล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เป็นตัวเขาปล้นไหม แต่สุดท้ายคือหลังจากนั้นผมจับได้ แล้วก็ไม่มีใครเคยมาปล้นแก๊งผมอีกเลย
อืม เข้าใจนั่นแหละถึงเดี๋ยวให้ให้น้องมันไปทบทวนเองดีกว่าว่ามันจะออกทางไหนหรืออะไรยังไง แล้วก็จะเป็นยังไงก็แล้วแต่ ส่วนเสียไม่ได้พี่พูดตรงนะพี่พูดตรงถ้าอยากช่วยเพื่อน มึงก็แค่ซัดให้มันไว้ยแล้วพี่เกตเขาพอใจเมื่อไหร่มันก็ save เพื่อนได้เองอะถ้ามันจะรับผิดชอบอะไรเองก็แล้วแต่มึงก็ไปคุยกับเขาที่หลังเอาแล้วแต่มึงมึงต้องรู้จักคุยแล้วเว้ยโตแล้วอะ
มึงจะรับผิดชอบอะไรเฟกกูถามหน่อย วันนั้นกูก็พูดว่าถ้ามึงเข้าแก๊งไปมึงมีปัญหากับกูแน่
ไม่วันนั้นพี่ไม่ได้พูดจริงๆครับผมผมกล้าพูดเลยผมไม่ได้ยิน
จำอะไรไม่ได้หรอกพี่ไม่ไม่รู้เลยหรอกตอนเนี้ย
พี่ต้าครับอันนี้จบยังครับพี่
มันงงไปหมด
จบแล้วอ่ะไปแยกย้ายที่เหลือเกตไป
เอามันออกนะครับ
ถ้าจะคุยไอ้
ไอ้บัตร
สภาทำการนะส่วนต่อไอ้แล้วแต่ละเองสองคนจะเคลียร์กันยังไงก็ลองดูเกตก็ให้ลองโอกาสเด็กคุยหน่อยเว้ย
เดี๋ยวขอเดี๋ยวเดี๋ยวขอตรวจ
หรือว่าจะต้องการอะไรยังไงก็ว่าไปหรือจะบอกกับหลุยไว้คราวหน้าอย่าอย่างนั้นอย่างนี้ก็พูดได้เลยนะ
ได้ครับ
คือพี่ด้าให้ผมมาพูดแบบนี้ ผมถามหน่อยว่าเสียไม่ได้คือ ถ้าการที่เขาเปลี่ยนคนดูแลเรื่อยๆ ผมก็ต้องมานั่งนั่งทบทวนเรื่อยๆเหรอครับ
นี่ไงตรงนี้มีทั้งสภาทั้ง
และในเมื่อตอนนั้นผมเคยบอกไปแล้ว
พยานอยู่เยอะแยะ
เอาใช่ ตอนนั้นผมเคยบอกไปแล้ว ผมมีปัญหากับเขา แต่พอมาตอนนี้จะให้ผมมาพูดซ้ำอีกทีหนึ่งเพื่ออะไร
อันนี้ออกเจ็ดวันหรือสามวัน
ผมไม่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 พูดดีกว่าถ้างั้นอ่ะ
ไม่มีเอาเอาสามวันก็ได้ครับ
โอเค
มีต้องใช้บัตรนะ
อืมมีบัตรสามวันใช่ไหม
จะใช้ให้มันสามวันทำไมว่าหลุยในที่มัน
ไม่ผมไม่มีบัตรเจ็ดวันอะ
เจ็ดวันก็ได้ใช้
เจ็ดวันไม่ต้องใช้บัตร
ใช้บัตรเออ
อ๋อไม่ไม่ไม่ใช้บัตรไม่ใช้บัตรครับ
เอ้ยหรือพี่มีบัตร
ไม่มันมันต้องใช้บัตรเจ็ดวัน
อ๋อบัตรเจ็ดวัน
นั่นนั่นนั่นไปเที่ยวเขาหน่อยครับ
ไปเที่ยวให้เขาเลย
กระเป๋าอะไรครับ
อ่าคนไหนครับ
หัวเหลืองครับ
ขออนุญาตค้นตัวครับขออนุญาตค้นตัวครับ
แม่แหล่งเด็กเกือบทั้งแก๊งถ้าเด็กสามสิบคนแม่แหล่งก็ให้โอกาสไปสามสิบครั้งอะอย่างว่าแหละพี่เขาห้ามไง
ไอ้เนี่ยไม่อะ
อ่าใครเป็นผู้ยืนยันนะครับ
ครับเอานี่ออกเลย
อ่าหัวแดงใช่ไหม
ใช่ครับ
ลบลบหนึ่งไป
อ่างั้นต้องใช้บัตรอีกหนึ่งใบนะครับ
บัตรส่วนตัวผมเลย
อันนี้ชื่อจูดี้ใช่ไหมคะ
ถ้างั้นก็ไม่มีครับแยกย้ายได้เลยครับแยกย้ายได้เลยโจรมาหมอ
ขอบคุณครับพี่ต้าขอบคุณครับ
โจรครับ
ขอบคุณครับพี่
พี่ต้าพี่เกมขอบคุณครับพี่
ครับ
ครับ
พี่ต้าขอบคุณมากครับพี่ต้าขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับพี่ครับ
เออเอาไงดีบอส
อ๋อไม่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 งั้น
ดูมันว่ามันจะเอาไง
แล่ไหนพี่เกไหน
อืม
ไม่เป็นดีอย่างดังอะ
อืม
เป็นดีมันอยากลั่นจะตาย
ว่าไงน้องนี่รถอยู่นู่นน่ะ ตามพี่มา
อืม
รถเราอ่ะรถเราอ่ะ
ลูกรักนี่ว่าเราใช่เราใช่ลูกรักป่ะเราใช่ไหม
รถเราไปไหนอ่ะรถสี่อ่ะ
รถลบพี่รถลบ
รถอบกอดว่ะพี่ทำไงดีวะ
เออมันลอดตีนกูได้ไปไม่นานหรอกเดี๋ยวก็โดนคนตีนไป
ไหนอะไปไหนอะนะ
เบิกรถไงพารถไงน้อง
เนี่ยพี่เลขเนี่ยไอ สองแปดเจ็ดที่พาวอยู่นี่
ผมมีผมมีแล้วสี่พี่ผมมีแล้วสี่พี่
พี่มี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 
ไปเล่นเมสไปเฮียไปเล่นเมสปะโทษครับโทษครับ
ที่เราครับบัตรเข้าบัตรออกสี่สิบอันไปเลยแล้วให้แก๊งอื่นไปหาเรื่องแล้วโยกคนแมร่งหมดเลย
อยากโดนอบกอดบ้างจัง อยากโดนอบกอดว่ะ จะแปะเพื่อน
เสือไหนอะ ไอ้เสือไว้ไหนแล้วอะ
ไอ้เขือมันไปแล้วมันนั่งรถไปแล้ว
เข้าตู้อ่ะ
ก็ครับ
พี่เกด้วยนะครับ
ไปหาแปะเพื่อนผมดิแปะ
อะไร
หายไปหาแปะดิไปหาแปะดิ แปะเพื่อนผมไม่แปะ
อะไรเฮีย